สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้ผมก็ยังคงอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับพูดคุยและสัมภาษณ์พณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับและในวันนี้ ผมจะชวนคุยท่านนายกในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนไปในปี 2555 นั้นมีประเด็นไหนบ้างที่จะให้ความมั่นใจกับประชาชนในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมาตราที่มีการพูดถึงและมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือมาตรา 112 ท่านนายกมองอย่างไรกับประเด็นนี้นะครับรวมทั้งการจะปรับคณะรัฐมนตรีท่านมีสัญญาณอย่างไรนะครับรวมทั้งมีของขวัญปีใหม่ที่ท่านนายกจะมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยไปติดตามชมกันเลยครับพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะท่านรัฐมนตรีคิดว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนแค่ไหนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
คือตรงในส่วนเราแยกเป็นสองส่วนก่อนคือส่วนของนิติบัญญัติก็คือส่วนของสภากับส่วนของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลซึ่งรัฐบาลก็ได้บรรจุเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไว้เป็นวาระใน1ปีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ภารกิจที่เร่งด่วนของรัฐบาลจริงๆก็คือการแก้ไขเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟู
ครับ ครับ ครับ
หลังน้ำลดอันนี้จะเป็นภารกิจหลักค่ะ ที่เราจะให้ความสำคัญก่อนนะคะ
ครับนั่นหมายถึงว่าให้แก้ปัญหาปากท้องของประชาชนไปก่อนสักปีหนึ่งแล้วก็ค่อยมานั่งดูว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คงต้องดูที่จังหวะค่ะว่ามีความเหมาะสมกันตอนไหนแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะทำนะคะเพื่อว่าที่จะมาดูเหมือนกับถึงเวลาแล้วที่เราทำงานไปเราก็ต้องกลับมาฟังในเสียงของ
อ่าฮะ ครับ อืม
คือคำว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือการที่เป็นกฎหมายบังคับใช้สำหรับประชาชนทุกคน
ครับ
ดังนั้นก็แน่นอนก็ต้องกลับไปดูว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยอะไรที่จะเป็นประโยชน์ที่สำคัญแก้แล้วได้ประโยชน์กับประชาชนอย่างไร
อืม ครับครับ
ค่ะ
การจะแก้หรือไม่แก้เนี่ยจะต้องทำประชามติถามประชาชนก่อนไหมครับว่าควรจะแก้หรือเปล่า
คือมันอยู่ที่ คือวันนี้เนี่ยเราอาจจะถกกันหลายๆเรื่องคือเราถกกันในเรื่องของลงไปในรายละเอียดเลยทีเดียวก่อนที่จะเข้าไปกระบวนการคืออย่างหลายๆท่านก็อาจจะถกว่าจะแก้ข้อไหน
ครับ อืม อืม
หรือจะทำประชามติหรือไม่อย่างไรอันนั้นดิฉันมองว่ามันเป็นตัวรายละเอียดกับตัววิธีการ
ครับ
ถามดิฉันเองเนี่ยก็มองไปหาจุดมุ่งหมายหลักก่อนก็คือว่ามันต้องตั้งหลักก่อนว่า การที่วัตถุประสงค์ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็ต้องเอามาจาก เสียงของประชาชน โดยที่ต้องได้รับความคิดเห็นของประชาชนทุกส่วนนะคะก็คือประชาชนอยากจะแก้อะไรอันนี้ก็ต้องรวบรวมความคิดเห็นนั้นมา
ครับ ครับ
ก็ต้องไปดูว่าจะมีขบวนการอย่างไรจากนั้นแก้ถ้าจะแก้ไขเนื้อหาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปถามประชาชนฉันมองแบบนี้
ครับ
นะคะ
หมายถึงว่าจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องของการให้มีสสรก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอมีสสรก็คือประชาชนร่วมกันว่าจะแก้ประเด็นไหนอย่างไร
ใช่ค่ะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อได้ร่างแล้วถึงจะไปทำประชามติอย่างนั้นนะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะคือถามความเห็นส่วนตัวแต่จริงๆแล้ววันนี้ต้องเรียนคุณจอมก่อนว่าในส่วนของรัฐบาลก็ขอแก้ไขปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนแล้วส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเราถือว่าเป็นเรื่องของรัฐสภาที่จะเข้าไปดำเนินการณวันนี้นะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าท่านนายกก็พูดเองบอกว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นของรัฐบาล
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ที่จะเร่งทำ
จะโยนสภาเลย อ๋อ
ขอแก้เรื่องฟื้นฟูก่อน
ครับ
ขอทำเรื่องของปากท้องเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำก่อน
อืม
เพราะภารกิจรัฐบาลมีหลายเรื่องก็ขอจัดลำดับความสำคัญก็เลยเป็นที่มาว่าเราเองเราก็ยังไม่ได้นำเรื่องนี้เข้ามา
ครับผม อืม
หารือในคณะรัฐมนตรี
ครับ
แต่ถ้าในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติจะเริ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการของทางนิติบัญญัติที่จะสามารถเริ่มได้แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวก็คือว่าถามว่าการที่จะแก้ไขมันก็ต้องคงเริ่มจากการในเรื่องของการที่มีสสรก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสสรก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืม ครับ อืม
ภาคของประชาชนนะคะเพราะใจจึงก็คือที่ดิฉันเรียนว่าจุดมุ่งหมายหลักเนี่ยเราต้องฟังจากเสียงประชาชนก่อน
ครับ อืม
ก็คือสสรก็คือตัวแทนของประชาชน
อืม
แล้วก็คงต้องเป็นหน้าที่ของสสร
ครับ
ที่จะไปหารือกันในละเอียดว่าจะแก้ไขเรื่องอะไร
มาตราไหนยังไง
แล้วจะแก้ไขอย่างไรและจะฟังเสียงประชาชนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการ
อืมมีข้อเสนอ
ของรัฐสภาที่จะไปหารือกัน
ครับมีข้อเสนอบอกว่าทำประชามติก่อนว่าแก้หรือไม่แก้แล้วพอบอกว่าจะแก้ปั๊บก็ค่อยพอแก้เสร็จแล้วก็มาดูกันว่าจะแก้อะไรแล้วพอเมื่อแก้ออกมาเป็นร่างแล้วก็ทำประชามติอีกทีเพื่อจะยอมรับในร่างนั้นไหมจะต้องทำประชามติสองครั้ง
ค่ะ ถ้าถามดิฉันเองเนี่ยดิฉันให้ความสำคัญกับครั้งสุดท้าย
เห็นด้วยสองครั้ง แสดงว่าทำครั้งเดียวก็พอ
ก็เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องไปอยู่ที่รายละเอียดของสสรอีกอยู่ดีอะค่ะคือสสรควรจะไปนั่งหารือกันแต่ว่าในส่วนของสสรเองเนี่ยถ้าขบวนการในการมีสสร
อ่าครับ อืม
ผ่านขบวนการของภาคประชาชนอย่างแท้จริงเสียงของประชาชนครบเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะลงไปถามประชาชนเลยก็ต้องรู้ว่าจะทำอะไร
ครับ อืม
คือวันนี้ยังไม่รู้ว่าทำอะไรดิฉันก็คิดว่ามันก็ไม่น่ามันก็ควรจะ
ครับ
มีรายละเอียดก่อนว่าจะต้องมีข้อเสนออย่างไรจะแก้อย่างไรแล้วถึงจะไปถามประชาชนเพราะว่าถ้าเราถามสองรอบดิฉันในส่วนตัวก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดประโยชน์หรือเปล่านะคะ
อืม อืม อืม
ก็กลับไปหาในส่วนของแต่เรื่องทั้งหมดนี้ดิฉันคิดว่าก็ไม่ได้ ลงไปในรายละเอียดมากนักก็คงจะขอให้ฝากไว้เป็นเรื่องของทางสสรที่จะ
ครับ
ไปถกกันดีกว่าค่ะ
ครับครับในความเห็นของท่านนายกเอง
นะคะ
รัฐธรรมนูญปี50
ค่ะ
มีปัญหาอะไรฮะ
ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเทียบกับ
ครับ
40 กับ 50
อืม
นะคะก็คงต้อง ไปดูแล้วก็ไปหาเอาจุดเด่นของแต
อืม
่ละเรื่องเอามาใช้ดีกว่าค่ะ
ครับ สสรก็ต้องไปนั่งดูกันว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละฉบับเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
ทำอย่างไรถึงการแก้รัฐธรรมนูญของรัฐบาลนี้จะไม่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของคนคนเดียวจะไม่เป็นการแก้เพื่อที่จะล้างผิดหรือว่าจะเป็นการแก้เพื่อที่จะ ในลักษณะที่มีการพูดกันนะฮะแล้วก็ไม่เป็นการแก้เพื่อบอกว่าตั้งธงไว้แล้วว่าจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นคำตอบว่าน่าจะต้องผ่านกระบวนการสสรและมาจากภาคประชาชน
สสร อืม
ฉะนั้นทุกคนก็จะได้เข้าไป ถกฝ่ายการเมืองไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ให้มันเป็นเรื่องของประชาชนไปเลย
นะคะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ มีหลายมาตรานะครับแต่ว่ามาตราหนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงแล้วก็มีกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เรียกร้องให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ในความเห็นของท่านนายกเองมองมาตรานี้อย่างไรควรจะแก้ไขหรือไม่อย่างไร
จริงๆ มาตรา 112 เนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของรัฐธรรมนูญเป็นส่วนของกฎหมายอาญา
ครับ
คนละส่วนกันค่ะ
อืม ครับงั้นไม่รวมกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ ไม่รวมอยู่ในนี้ไม่อยู่ในนี้
แต่มันมี
ซึ่งจริงวันนี้ที่เขาคุยกันก็น่าจะเป็นมาตรา 291 มากกว่าเพื่อที่จะ
มีสสร
ขอแก้ไขเพื่อให้มีสสรเกิดขึ้นแล้วจากนั้นสสรก็จะเป็นขบวนการในการที่จะคัดว่าจะคัดสสรอย่างไร
ครับ อืม
แต่ที่สำคัญดิฉันก็ย้ำว่าอยากเห็นการคัดของสสรนั้นมาจากประชาชนทั่วประเทศอันนี้เราก็จะได้จากความคิดเห็นของประชาชนทั้งประเทศเพราะรัฐธรรมนูญนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้กับทุกคนก็อยากจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเองได้รับการยอมรับค่ะและเป็นประโยชน์กับประชาชนค่ะ
ครับ อืม ครับแต่ก็มีหลายกลุ่มหลายองค์กรนะครับโดยเฉพาะทางด้านสิทธิมนุษยชนเองอะไรต่างๆก็ออกมาเคลื่อนไหวต่างประเทศก็จับตาดูประเทศไทยค่อนข้างมากมาตรา
ค่ะ ค่ะ
112 ในความเห็นส่วนตัวของท่านนายกเองคิดว่า เป็นอย่างไร
สำหรับมาตรานี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะก็คงต้องเป็นสิ่งที่ผู้ที่รู้ต้องมาถกในข้อดีข้อเสียเพราะบางครั้งคนก็มองในมาตรา
ครับ
112 เนี่ยคนละมุมนะคะแต่ดิฉันเองให้ความสำคัญว่าที่สำคัญเราต้องไม่
อืม
ใช้สถาบันไปในแอบอ้างในทางที่ผิด
ครับ
แล้วก็ในฐานะคนไทยทุกคนก็ต้องปกป้องสถาบันแล้วก็ให้ความจงรักภักดีในเรื่องของสถาบันตรงนี้เป็นตัวหลักมากกว่า
อืม ครับ
นะคะ
ครับอย่าง กลุ่มคนเสื้อแดงต้องยอมรับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยก็อยากเห็นการแก้ไขมาตรา
ค่ะ
112 ด้วย แล้วก็คนเสื้อแดงบางกลุ่มที่ว่าเนี่ยนะฮะก็บอกว่าถึงตอนนี้รู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลเหมือนกันเพราะว่ามาตรา 112 ก็ดูว่าไม่มีความชัดเจนว่าจะแก้ไขกฎหมายความผิดทางคอมพิวเตอร์ 2550 ก็ดูจะไม่มีการแก้ไขอะไรแล้วก็ยังถูกใช้ในลักษณะที่จริงจังเข้มงวดเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนอยู่ในหลายกรณีเขารู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลนี้จะอธิบายอย่างไรครับ
ก็ต้องเรียนว่าอธิบายในเรื่องของมาตรา 112 นะคะจริงแล้วมาตรา 112 ก็หลายคนก็มองว่าอันนี้เป็นการนำเอาสถาบันไปใช้ในทางที่ผิด
อืม
มันก็มีหลายมุมค่ะซึ่งต้องมีการถกกันก่อนอย่างที่เรียนว่า
ครับ
เราเองเราต้องเคลียร์เรื่องวัตถุประสงค์ก่อน
อืม
เราอย่าเคลียร์ที่ปลายทางว่าปลายทางจะแก้หรือไม่แก้ซึ่งวันนี้ถ้าถามคุณจอมว่าคำว่าแก้จะแปลว่าอะไร
อืม ครับ อืม
ถูกไหมคะจริงต้องกลับมาคุยกันก่อนว่าวันนี้เราไม่ต้องการให้ทุกคนแอบอ้างในเรื่องของการใช้ในทางที่ผิดซึ่งตรงนี้เราต้องกลับไปดูก่อนว่าวิธีการแก้ไขนั้นมันมีกี่วิธีแล้วถึงจะไปดูที่ปลายทางว่าสุดท้ายคือ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
ขั้นตอนอะไร
ในความเห็นของท่านนายกคิดว่าคนที่ต้องการจะให้แก้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ต้องการจะล้มสถาบันไหมฮะ
ค่ะ ดิฉัน ไม่ขอตอบแบบนั้นนะคะเพราะว่า
ครับ
หลายๆท่านก็มีความปรารถนาดีต่อประเทศทั้งนั้นนะคะ
อืม
แล้วเราเองเราไปพอไปพูดปลายทางอย่างนี้ก็ไม่ดีมันควรจะเป็นอะไรที่ทุกคนได้มีการถกกันอย่างกว้างขวางแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อืม
ที่จะเข้ามา
อืม
ร่วมกันในการออกแสดงความคิดเห็นอย่างที่เรียนว่าวันนี้เองก็ภารกิจต่างๆหลายๆอย่าง
อืม
เยอะก็ต้องเรียงตามลำดับความสำคัญค่ะ
ครับครับ
ไม่ได้ละเลยนะคะแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ทันใจ
ฮะ อืม
ไม่ทันใจว่าจะต้องทำได้ครบทุกอย่างก็
ครับ
ขอใช้เวลาในส่วนนี้ก่อนเพราะว่าปากท้องประชาชนสำคัญสุดและที่สำคัญถ้าเราไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นสุดท้ายประเทศไทยเองเราก็จะวันนี้เราก็จะต้องเปิดในเรื่องของก้าวสู่เวทีอาเซียนเราก็ต้องเตรียมตัวของตัวเองนั้นปีหน้าก็เป็นปีที่เราต้องเร่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
ครับอย่างข้อเสนอของคปก็บอกว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่ทั้งฝ่ายการเมืองทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านหรือแม้แต่รัฐบาลเองเป็นผู้นำในการที่จะหารือกับฝ่ายการเมืองว่าเราจะต้องคุยกันให้มันชัดเจนหรือเปล่าในการที่จะยกสถาบันให้อยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
บทบาทของรัฐบาลจะทำประเด็นนี้ไหมครับ
วันนี้ดิฉันเองก็ให้ทางคป.เป็นผู้ที่ศึกษาอยู่แล้วนะคะรัฐบาลก็พร้อม ให้ความร่วมมือแล้วก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นก็น่าจะต้องมีมุมมองจากการศึกษา
อืม ครับ
จากผู้ที่รู้ทางด้านของคป.แล้วก็โดยเฉพาะอีกคณะหนึ่งที่มีทางดร.อุกฤษ
อืม
ซึ่งท่านเองก็จะได้ศึกษาข้อกฎหมาย
ครับ
เราต้องเรียกว่าเราควรจะศึกษาข้อกฎหมายที่เป็นยอมรับของสากล
อืม
นะคะและเป็นไปตามหลักนิติธรรมตัวนั้นเป็นผู้ที่ตั้งโครงมาและรัฐบาลก็พร้อมค่ะที่จะ ช่วยกันในการรวมทุกภาคส่วนมาในการที่จะศึกษาหรือปรึกษากันแล้วก็ถกเถียงกันให้ชัดเจน
ครับ อืมครับเมื่อกี้ท่านนายกพูดถึงเรื่องของการที่จะปีหน้าเราก็ต้องเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมากยิ่งขึ้นเนี่ย
นะคะ ค่ะ
เราจะให้ความมั่นใจและเราจะขับเคลื่อนประเทศนับจากนี้อย่างไรถึงจะ นำไปสู่การที่จะให้ประชาชนคนไทยมีความพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในอาเซียนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราแข่งขันกับสมาชิกอาเซียนได้แล้วก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่ศรัทธาในความเป็นไทย
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเราคงต้องมาทำพื้นฐานของเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแรงเพราะว่าจากการที่เราเห็นว่าวันนี้ภาวะเศรษฐกิจโลกก็มีการอ่อนไหวมากใช่ไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงแล้ววันนี้ก็เศรษฐกิจต่างๆก็ภูมิภาค เอเชีย
ครับ
ก็มีความสำคัญดังนั้นก็แน่นอนก็มีผลต่ออาเซียนนะคะสิ่งที่ประเทศไทยต้องเตรียมตัวในความเป็นเวทีประชาคมอาเซียนนั้นก็คงต้องเตรียมสำหรับประเทศไทยทั้งพื้นฐานวันนี้เราเองก็พื้นฐานโดยเฉพาะ
ครับ
เกษตรกรรมต่างๆจริงถามว่าพื้นฐานประเทศไทยพื้นฐานเศรษฐกิจดีไหมดีเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเพียงแค่ว่าเราต่อยอดตรงนี้ให้เข้มแข็งทั้งในเรื่องของ
อืม ครับ
การทำอย่างไรให้กระตุ้นเศรษฐกิจรายได้ในครัวเรือนให้เติบโตโดยเฉพาะฐานที่เป็นฐานใหญ่
ครับ อืม
ของคนไทยนะคะซึ่งวันนี้ก็โจทย์แรกก็คือความเหลื่อมล้ำทางด้านของ ผู้ที่มีรายได้น้อยกับผู้มีรายได้มากยังมีช่องว่างสูงซึ่งวันนี้เราต้องพยายามที่จะกระจายความเรียกว่ารายได้หรือความเจริญให้มากขึ้นขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
คุณภาพการผลิตต่างๆที่จะพร้อมที่จะแข่งขัน
อืม
กับต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็คนบุคลากร ก็ต้องให้ความสำคัญทั้งบุคลากรเรื่องของเยาวชนการศึกษาต่างๆนะคะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่จะแข่งขันได้นี่ก็ต้องเตรียมตัวค่ะ
อืม ครับ อืม
เลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่เราต้องเร่งวางรากฐานให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ ท่านนายกเองก็ได้เดินทางไปเยือนมิตรประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศอยู่เหมือนกันนะครับภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจอันหนึ่งก็คือการเยือนประเทศพม่าและได้พบกับทางผู้นำของพม่าด้วยแล้วก็ทางคุณองซานซูจีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกอย่างไรครับได้พบกับทางคุณองซานในวันนั้น
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่านประธานาธิบดีเมียนมาเพราะว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางเมียนมาเปิดให้ผู้นำต่างประเทศได้พบกับทางคุณองซานซูจีอย่างเป็นทางการ
ครับ อืม ครับแล้วถือเป็นผู้นำคนแรกที่ได้เข้าพบ
นะคะ ใช่ค่ะก็ถือว่าทางเมียนมาเองก็เรียกว่ามีเจตนารมณ์ในการที่จะยกระดับเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยในเมียนมา
อืม ครับ
ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสได้พบกับคุณองซานซูจีในฐานะ
อืม
ผู้นำคนแรกที่ได้มีโอกาสได้พบเป็นทางการแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้นำหญิงด้วยกัน
ครับ อืม
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าจากประวัติคุณองซานซูจีก็เป็นคนที่เรียกว่ามีอุดมการณ์
อืม
ต่อสู้เรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
อย่างเข้มแข็งมานานก็ได้มีโอกาสในการหารือแลกเปลี่ยนในมุมมองนี้ด้วยกันค่ะ
อืม อืม ครับ ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเหมือนกันนะครับการได้พบกับองซานก็เป็นเพราะว่าท่านอดีตนายกทักษิณเป็นคนเคลียร์ทางไว้ให้
ค่ะ โอ้อันนี้ก็ทุกอย่างเราก็ติดต่อเรียกว่าทางด้านของการทูตเป็นทางการไปทั้งหมดนะคะแล้วก็ทางก็อย่างที่เรียนว่าท่านประธานาธิบดีเองท่านก็มีความพร้อมที่จะแสดงให้เห็นว่าเมียนมาเองก็มีการพัฒนาการไปค่อนข้างเยอะ
ครับอืม ครับ อืม
นะคะนี่ก็เป็นส่วนที่เราเป็นปกติค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งที่หลายคนกำลังติดตามดูในปี 2555 นั่นก็คือท่านนายกจะปรับครม.ไหมครับ
คำถามดีจังเลยค่ะคุณต้น ก็
น่าจะถูกถามมาหลายครั้งแล้วนะครับ
เราเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เอาว่า เรามีการติดตามผลงานคณะรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะคะใช้คำนี้ดีกว่าค่ะติดตามผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่านโยบายต่างๆที่เราได้มีการ
อืม อืม ครับ
สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนการแก้ไขปัญหาต่างๆบ้านเมืองนั้น
อืม
ถูกทำและก็ถูกดูแลอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามที่คาดหวัง
ครับ
นะคะอันนี้ ก็ใช้คำนี้ดีกว่านะคะถ้าระหว่างทางนั้นเกิดทำงานไปเป็นยังไงก็ค่อยมาว่ากัน
อืม ครับ อืมครับ
รายกระทรวง ค่ะ
สรุปการทำงานหรือสรุปผลงานของแต่ละกระทรวงจะสรุปเป็น final สุดท้าย
ก็เอาให้ผ่านปีใหม่ไปก่อนนะคะก็คงต้องค่อยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องให้เวลาแต่ละ
ก็คือมกราคม ผ่านไปนานไหมฮะ อือฮึ
คณะรัฐมนตรีด้วยค่ะเพราะว่า
ครับ
ทุกกระทรวงก็คงจะเจอปัญหาเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำ
ใช่
กันเยอะแล้วก็กว่าที่จะมาขับเคลื่อนนโยบายใช่ค่ะ
หลายคนก็เพิ่งเข้ากระทรวงก็มีนะฮะ <laughs> ครับ หลายคนเพิ่งเข้ากระทรวงมันเป็นเรื่องทำงาน
เอาเหรอคะค่ะ
ก็บอกเอ๊ะทำไมปรับผมออกมันก็ไม่แฟร์สิเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ไปช่วยทำงาน
อันนี้อาจจะเป็นข่าวมากไปค่ะเพราะเราเองเราก็เราเรียกในการที่จะให้ทุกคนส่งผลงาน
อ่า
รัฐบาลก็จะได้รู้คณะรัฐมนตรีก็จะได้รู้ว่างานที่มีการตั้งเป้าหมายไว้เป็นไปตามแผนไหมถ้าไม่เป็นติดขัดอะไรแล้วก็ค่อยมาพิจารณา
ครับ อืมครับแต่ว่าต้องปรับก่อนประมาณสักต้นปีใช่ไหมครับถึงจะเพราะว่าเห็นว่ากลางปีก็ต้องปรับอีกทีรับสมาชิก111ถูกไหมฮะงั้นต้องปรับก่อนเพื่อจะให้มันความ
ค่ะก็จะเป็นแบบนั้น ยัง เรายังไม่ได้ระบุ
เหรอฮะ
ระยะเวลาค่ะก็คงดูไปตามสถานการณ์นะคะ
อ่า ครับแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นต้นปีหรือกลางปีก็ต้องปรับแน่ๆอืม
ค่ะ ก็คงต้องมีบ้าง นะคะเพราะว่าทำงานไปก็แล้วแต่
ครับ
นะคะแต่ว่าถามว่าจะไปฟันธงเมื่อไหร่นั้น คงยังไม่ได้อยู่ในใจค่ะเพราะว่าเราเองไม่ตั้งเป้ามาถึงปุ๊บก็
อืม ครับ
ตั้งเป้าว่าวันที่ไหนจะปรับครม.แต่จริงๆแล้วเราตั้งเป้าในการติดตามผลงานทุกกระทรวงมากกว่า
อืมครับปีหน้านี้ถ้าจะปรับนี่จะต้องมากกว่าหนึ่งครั้งไหมฮะเพราะว่าจะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลเข้มแข็งขึ้น
นะคะ ก็ยัง มันต้องดูอะค่ะถ้าปรับใหม่มันก็ต้องทำให้
อืม
มันก็ควรจะเป็นการปรับเพื่อให้เกิดความ
ครับ
ที่ดีขึ้น
ท่านนายกมองว่าควรจะปรับครั้งเดียวแล้วให้มันเข้มแข็งไปเลยหรือว่าต้อง
นะคะ ของนี้ตอบยากค่ะคุณจอมเพราะว่าอยู่ที่องค์ประกอบแล้วก็อยู่ที่ผู้ที่จะมารับผิดชอบด้วยนะคะแล้วก็งานบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่
อืม อ่าฮะ อ่า
มันบางอย่างก็ต้องต่อเนื่องนะคะก็คงต้องขอตอบเมื่อถึงเวลานั้นดีกว่านะคะ
ครับ <laughs> ครับ
ตอบตอนนี้เดี๋ยวหลายๆท่านตกใจไม่สบายใจจริงๆดิฉันก็ทำงาน
จะไม่มีอ่า
ติดตามผลงานมีหน้าที่ก็ในฐานะเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ต้องติดตามนโยบายของทุกกระทรวงใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมีแผนงานเสร็จทันตามเป้าหมายหรือเปล่าก็ต้องติดตามเป็นปกติค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ่า ครับอืม เดี๋ยวรัฐมนตรีไม่มีสติในการทำงาน
นั่นน่ะสิค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับทีนี้ถ้าการ แก้ปัญหาในปีหน้าเนี่ยหลายเรื่องก็ท่านก็ได้พูดไว้ในนโยบายต่างๆนะครับนโยบายที่เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเดินหน้าต่ออย่างที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายที่พูดหาเสียงไว้หลายๆเรื่องก็ดูจะสะดุดหยุดลงไปเหมือนกันนะครับปีหน้าจะเดินต่อไหมครับนโยบายบ้านหลังแรก รถคันแรกหรือแม้แต่เรื่องของค่าแรงนี่ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะฮะ300
ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ย อันนี้จะต้องเดินหน้าต่อกันอย่างไร
ต้องแยกนโยบายของเราเป็น
ครับ
หลายๆเรื่องด้วยกันนะคะนโยบายเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ถ้าหลายๆท่านคาดหวังวันนี้ที่หลายๆท่านคาดหวังก็คือการที่นโยบายต่างๆในการที่มาฟื้นฟูเรื่องของหลังน้ำท่วม
อืม ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะก็คือการที่ทำอย่างเช่นฟื้นฟูก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างนโยบายพักหนี้เกษตรกร การที่จะทำในเรื่องของกองทุน SML
ครับ
ที่จะมาแก้ปัญหาในชุมชนในเรื่องของการพัฒนาชุมชนต่างๆหรือกองทุนหมู่บ้านอันนี้จะเป็นนโยบายเนี่ยที่เป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและนโยบายที่ตอบโจทย์ตรงในเรื่องของการฟื้นฟูหลังน้ำท่วม
อืม ครับ
แต่บางนโยบายเป็นนโยบายที่เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะคะอย่างเช่นนโยบายบางท่านอาจจะกลายเป็นว่ามองว่าเราเองเราไปให้ความสำคัญของนโยบายนี้แล้วไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของฟื้นฟูหลังน้ำท่วมแต่ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่านโยบายต่างๆที่เรานำมาในเป็นแผนเร่งด่วนนั้นส่วนใหญ่เป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้น
ครับ
อย่างยกตัวอย่างที่อาจจะดูว่าเหมือนไม่ตรงกันแต่ว่าจริงๆแล้วคือการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าการที่บอกว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมนะคะก็คือนโยบายเรื่องของรถยนต์คันแรก
อืม
รถยนต์คันแรกเนี่ยดูเหมือนว่าเอ๊ะเราเองเราไปใช้เงินในการดูแลรถยนต์คันแรกจริงๆแล้ว รถยนต์คันแรกเนี่ยเราช่วยในเรื่องของภาษี
ครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดจอมซื้อรถยนต์1คันคันละ1ล้านบาทไม่ได้หมายความว่าเราเองเราจะมีรายได้กลับมาสู่ภาครัฐ1ล้านบาท
อืม
แต่วงจรเศรษฐกิจนั้นจะ เรียกว่าเกิดการสร้างงานจ้างคนต่างๆเพราะว่าการที่จะสร้างรถยนต์1คันก็ต้องประกอบไปด้วยคนที่ประกอบเครื่องจักรเครื่องยนต์
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้ออะไหล่ต่างๆซึ่งบางส่วนก็ซื้ออะไหล่จากในประเทศ
อืม
ก็จะเกิดวงจรนี้มากขึ้น 3-4 เท่า
อืม
ดังนั้นคุณภาพ ของการที่จะกลับมาเป็นรายได้หรือภาษีที่กลับมาเก็บมาสู่รัฐบาลไม่ใช่เห็นที่1ล้านบาท
ครับ อืม
จะมากกว่านั้นนี่คือเรียกว่าเป็นนโยบายที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ บ้านหลังแรกก็คล้ายๆกันใช่ไหมหลักคิดอันเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนอย่างแท็บเล็ต PC
อืม
แท็บเล็ต PC
ยังต้องแจกอยู่ไหมฮะ
ยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นการเตรียมตัวเยาวชนสู่การที่จะก้าวพัฒนาถ้าเราไม่เริ่มเตรียมตัว
ครับ แต่ยืนยันว่าจะต้องแจกอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็คงต้องเรียกว่าเป็นการให้ทดลองใช้นะคะในชั้นป.1
ตามนโยบาย อืม
ถามว่าเราเองใช้งบประมาณเยอะไหมก็กราบเรียนว่าไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่เครื่องที่ราคาแพง
อืม ครับ อืม
เราซื้อเครื่องราคาระดับไม่กี่พันแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่าทำให้เยาวชนของเราเนี่ยได้เรียนรู้เพราะว่าถ้า
ครับ
เราเริ่มให้เด็กได้มีการพัฒนาการเรียนรู้ได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าต้องเรียกว่าการลงทุนกับเด็กตั้งแต่เริ่มต้นยิ่งให้ถูกวัย
ครับ อืม
ถูกอายุแล้วเนี่ยจะคุ้มค่ามากค่ะก็อยากขอบอกว่าพี่น้องประชาชนว่ามันไม่ได้ใช้เงินเยอะและดิฉันเองก็พยายามวันนี้อย่างทางจีนก็มีการสนับสนุนเครื่องแท็บเล็ต
อืม ครับ
PC มาให้ทดลองซึ่งเราก็พยายามที่จะใช้กลไกเรียกว่าการต่อรองเรียกว่า
ครับ
ต่อภาครัฐกับภาครัฐ
ครับ
ในการให้ได้มาซึ่งราคาที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ นั่นหมายถึงว่าทุกโครงการที่ทางพรรคได้หาเสียงไว้ก็จะต้องเดินหน้าต่อไม่มีโครงการไหนจะต้องทบทวนหรือยุติไปเลยนะฮะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างค่าแรง300บาท
ครับก็ดำเนินการไปแล้ว
นะคะ ซึ่งค่าแรง300บาทนี่เราก็มีการตกลงด้วยว่าไตรภาคีเป็นการตกลงขึ้นค่าแรงตาม
อ่าฮะ อืม
แต่ละที่
ครับ
ไม่ได้ใช้ทีเดียวก็คือเป็นการทยอย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เราก็เข้าใจภาคอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้มีการขยับไปเป็น1เมษายนค่ะ
อืม อืม ครับ ครับครับ ปีใหม่ มีอะไรที่จะเป็นความหวังสำหรับประชาชนไหมครับทั้งในแง่ของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองท่านนายกจะมองว่าเศรษฐกิจจะเข้มแข็งขึ้นมากขึ้นประชาชนจะอยู่อย่างมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมก็จะดีขึ้นและที่สำคัญเรื่องของการเมืองจะปรองดองกันได้จะคุยกันได้เป็นความหวังที่จะเกิดขึ้นในปี55นี้ไหมครับท่านนายก
ค่ะ ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะก็อย่างแรกที่คณะกรรมการอยน.กับคณะกรรมการ
ครับ
กยอ.กับกยน.
อ่า อ่า
นะคะทั้งสองคณะที่วางเรื่องยุทธศาสตร์โดยทางดร.วีรพงศ์
ครับ
กับทางด้านของทีมในเรื่องของคณะ
เรื่องน้ำ
กรรมการบริหารจัดการน้ำ ก็เร่งที่อยากจะเห็นเป็นของขวัญของคนไทยในการสร้างความมั่นใจ
อืม ครับ
เรื่องของการดูแลบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องกลับเรียนว่าปีแรกเราคงจะทำภารกิจแรกก่อนในการที่จะเร่งในการป้องกันส่วนต่างๆที่มีผลกระทบ
อืม ครับ อืม
วันนี้อย่างประตูระบายน้ำต่างๆหรือแนวคันต่างๆที่ยังไม่แข็งแรงเราจะเร่งเสริม
ครับ
ให้ทันก่อนที่จะเจอหน้าฝนปีหน้านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
อืม นั่นหมายถึงว่ารูปธรรมในเรื่องนี้จะออกมามกราคมนี้ออกมาแน่นอนนะฮะ
มกราคมค่ะว่ามีแผนให้ทราบว่าเราจะทำอะไร
ป้องกันน้ำท่วมอย่างไร
นะคะแต่ว่าขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องของการก่อสร้าง
ครับ อืม
การวางระบบต่างๆแต่เราก็จะมีการเร่งสรุปให้เห็นให้พี่น้องประชาชนทราบภายในเดือนมกรา
อืม อืม
แล้วก็เรื่องน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ก็เรามีการเร่งในเรื่องของการสูบน้ำก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะน้ำต่างๆก็น่าจะแห้งลงนะคะปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราคงมาเร่งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ฟื้นฟูทุกอย่างก็มีเดี๋ยวคุณจอมคงจะเห็นกิจกรรมต่างๆจากภาครัฐ
ทางด้านเศรษฐกิจออกมา
ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกับ
ครับ
ช่วยฟื้นฟูเรื่องของความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนด้วยควบคู่กันไป
ครับเรื่องของการปรองดองเราจะเห็นไหมครับจะเห็นความสามัคคีกันมากขึ้นไหมครับปีหน้าเนี่ยฮะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็น การปรองดองก็ ดิฉันเชื่อมั่นค่ะแต่ต้องกลับเรียนว่าการปรองดองนั้นดิฉันคนเดียวไม่สามารถที่จะส่งมอบได้แต่เราต้องมาช่วยกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
สร้างบรรยากาศนี้เพราะเชื่อว่าทุกคนคงอยากเห็น
อืม
เมืองไทยเป็นเมืองที่มีแต่ความสามัคคีปรองดองแล้วก็รอยยิ้มต่างๆที่จะกลับคืนมาสู่คนไทยทั้งประเทศ
อืม ครับ ครับอยากให้ท่านนายกได้อวยพรปีใหม่สำหรับคนไทยทั้งประเทศอยากจะพูดอะไรกับคนไทยในปีใหม่ 2555 ครับ
ก็ปีใหม่นี้นะคะก็อยากให้พี่น้องคนไทย มีแต่พบแต่สิ่งที่ดีๆ
อืม
เราเองก็อาจจะผ่านอะไรมามากสิ่งที่ดีๆปีหน้านี้ก็จะ
ครับ
อย่างน้อยก็จะได้มีกำลังใจนะคะแล้วก็ในการที่จะ ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆแล้วก็เชื่อมั่นในพลัง
อืม
ความสามัคคีพลังความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศนี้จะทำให้เราฟันฝ่าวิกฤตต่างๆ
อืม
ไปได้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโดยเฉพาะแฟนรายการใช่ไหมคะแล้วก็คนไทยทุกคน
ครับขอบพระคุณครับ
ประสบแต่ความสุขค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมให้เวลากับตัวเอง
อืม ครับ
สำหรับสุขภาพแล้วก็ความสุขของครอบครัวเพราะ
อืม ครับ
พื้นฐานความสุขของครอบครัวก็เป็นพื้นฐานที่จะสร้างความแข็งแรงต่อไป
อืมครับเช่นเดียวกันนะครับก็ให้กำลังใจท่านนายกในการที่จะฟันฝ่าต่อวิกฤตและก็นำประเทศไปสู่ความเจริญสำหรับประเทศประชาชนแล้วก็เช่นเดียวกันครับหาเวลาพักผ่อนบ้าง
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ